เงียบมากมาก
Please hold the handrail during the whole journey.
Do you want to know?
请勿靠近。
Well, I've been thinking about you.
เอาละทุกคนถึงโรงแรมแล้ว โอ้ my god ห้าทุ่ม
Because
สวัสดี เราก็อยู่ที่สนามบินนะคะ เพราะเรากำลังจะพร้อมไปฮ่องกงนั่นเอง เรากำลังจะไปเช็คอินนะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่าเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วเอกสารเราครบหรือเปล่านะคะเราก็หวังว่าเอกสารเราจะครบนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปค่ะ
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนคะเมื่อกี้เราไปทำการเช็คอินมานะคะทุกคน ซึ่งเขาละเอียดมากเลยใช่ไหมคะแม่ ละเอียดมากเลยนะคะ ก็คือเขาเช็คเอกสารสามอย่าง ก็คือมีโควิดไปตรวจมาว่าไม่เป็น แล้วก็วัคซีนฉีดมาแล้ว แล้วก็โรงแรมที่จะไป quarantine นะคะทุกคน ก็เลยเช็คอินไปทั้งหมดครึ่งชั่วโมง โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเครื่องกันนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะเดินทางไปฮ่องกง
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것
คนน้อยมากทุกคน แล้วก็ทุกอย่างปิด ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เกตแล้วนะคะทุกคนค่ะ คือตั้งแต่ขวัญบินมาไม่เคยเจอสนามบินเงียบขนาดนี้ โอ้ my god เงียบมาก แล้วก็ถามพี่ๆที่เคาน์เตอร์มาเขาบอกว่าไม่มีคนนั่งข้างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นไงนะคะทุกคน แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสนามบินแบบเงียบจนแบบตกใจอ่ะ ไม่แบบแล้วคือร้านมันก็ไม่ค่อยเปิดอะไรเงี้ย แต่ว่ารวมๆตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็ใส่แมสมาสองชั้นนะ ขอให้ปลอดภัยค่ะ ไปเจอกันบนเครื่องจ้า ทุกคนคะตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ เงียบมากๆ รออยู่ รอขึ้นเครื่อง ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ได้ยินไหมเนี่ย โอเค ไปบนเครื่องเจอกันค่ะ
A few moments later.
ทุกคนคะอยู่ในเครื่องแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะ ข้างๆไม่มีคนนะคะทุกคน อ่า ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนมาแถวๆนี้หรือเปล่านะคะ โอเค
Smiling little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be, might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mister Wonderful.
Train door, and please hold the handrail during the whole journey.
I think of happy
请勿靠近。
คนเมื่อกี้เหมือนเราไปตรวจโควิดมา แต่เขาแย่งแบบแป๊บเดียวอ่ะแบบแค่เอาไอ้สำลีอ่ะเหมือนยัดให้มันโดนน้ำลายกับคอเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เหมือนแย้งจากไทยมา
Away bell sounds to
เออนั่นแหละ แต่ก็ตอนนี้นะคะงงมากเพราะว่าตรวจโควิดเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไหนต่อก็เดินตามทางไปเรื่อย
When rainbows over you kiss, no one needs to know.
One hour later.
เอาละทุกคนคะสิบห้านาที เอ้ยไม่ใช่ประมาณสักชั่วโมงแล้วน่าผ่านไปตอนนี้ ก็เพิ่งทำเอกสารเสร็จนะทุกคนก็คือเขาจะตรวจพวกแบบเออโรงแรมที่เราจะไปแล้วก็วีซ่าอะไรต่างๆ แล้วก็เพิ่งได้ตัว tracking มา ก็คือเขาอาจจะ track เราเว้ยคือเราห้ามหนี เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเป็นไงนะคะเอาล่ะทุกคนคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตอนนี้นั่งรอผลโควิดอยู่ ซึ่งเขาก็มีขนมให้เราด้วย
I remember
นั่งเฉยๆ
and seal your December. 'Cause I found Mister Wonderful.
เหมือนว่าต้องไปขึ้นรถไฟเพื่อจะไปเข้าประเทศ เอ้ย
Think of happy day.
เข้าเมืองนะคะทุกคน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야.
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนถึงโรงแรมแล้ว โอ้ my god ห้าทุ่ม โอ้ my god ไปค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet.
갑자기 내게 나타 나준 너.
นี่โรงแร ม
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘.